สำหรับบทเรียนนี้จะเป็นการเรียนพื้นฐานการขายสินค้าและบริการ และกฎหมายเบื้องต้นในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยสกุลเงินดิจิทัลค่ะ
ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับให้ความสำคัญกับสกุลเงินดิจิทัลนะครับเนื่องจากเป็นวิธีที่สะดวกและทันสมัยสำหรับการวางแผนการเดินทางและค่าใช้จ่ายเพื่อการท่องเที่ยวต่างๆนะครับทั้งการซื้อตั๋วเครื่องบินหรือจองโรงแรมผ่านเทคโนโลยีบล็อกเชนนะครับ
การส่งมอบประสบการณ์ใหม่ให้กับอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวด้วยสกุลเงินดิจิทัล เพื่อกระตุ้นการตัดสินใจในการเดินทางมาท่องเที่ยว นอกจากนั้นยังสร้างรายได้สู่เศรษฐกิจฐานรากสู่ชุมชนนำไปสู่การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศถัดต่อไปค่ะ
ดังนั้นเรามาดูเรื่องของสกุลเงินดิจิตัลกันดีกว่านะครับสกุลเงินดิจิตัลนะครับและคริปโตเคอเรนซีนะครับคือสกุลเงินดิจิตัลนะครับที่เป็นรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับของเหรียญและธนบัตรที่สามารถเก็บไว้ในกระเป๋าเงินดิจิตัลได้หรือ digital wallet นะครับผู้ใช้นะครับสามารถเปลี่ยนสกุลเงินดิจิตัลเป็นเงินสดได้นะครับโดยการถอนเงินนะครับจากธนาคารหรือว่าตู้ ATM ก็ได้นะครับ
ทีนี้เรามาดูความหมายกันนะคะว่าสกุลเงินดิจิทัลนี่เป็นอย่างไร สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยจะมีลักษณะทางกายภาพที่เทียบเท่ากับโลกแห่งความเป็นจริง แต่ก็มีลักษณะเหมือนเงินแบบดั้งเดิมหรือ traditional money คือบุคคลสามารถรับโอนหรือสามารถแลกเปลี่ยนสกุลเงินดิจิทัลเป็นสกุลเงินอื่นได้ และสามารถใช้สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยชำระค่าสินค้าหรือบริการได้ด้วยเช่นกันค่ะ
ส่วนคริปโตเคอเรนซีนะครับเป็นรูปลักษณ์หนึ่งนะครับรูปลักษณ์หรือลักษณะหนึ่งนะครับของสกุลเงินดิจิตัลนะครับหรือสกุลเงินเสมือนนะครับที่มีการรักษาความปลอดภัยนะครับโดยการเข้ารหัสนะครับที่มีการใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนนั่นเองนะครับ
เพราะนั้นปัจจุบันการซื้อขายเงินดิจิทัลในประเทศไทยเนี่ยค่ะคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้เปิดให้มีการลงทุนอย่างถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะคะโดยที่จะต้องซื้อขายผ่านสกุลเงินดิจิทัลที่ทาง คณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์เนี่ยได้มีการกำหนดไว้ถึง7สกุลเงินเท่านั้นค่ะ
ครับมาดูสกุลเงินแรกกันนะครับบิตคอยน์นะครับเราคงได้ยินกันมาบ่อยนะครับบิตคอยน์นะครับเป็นสกุลเงินนะครับที่ได้รับความนิยมมากที่สุดนะครับเป็นสกุลเงินดิจิทัลแรกนะครับที่ทำให้คนทั้งโลกนะครับได้รู้จักสกุลเงินดิจิทัลนั่นเองนะครับนั่นคือบิตคอยน์นะครับ
ใช่ค่ะ ถัดไปสกุลเงินที่2ก็คือ Bitcoin Cash นะคะสกุลเงินนี้จะเป็นสกุลเงินที่มาแรงกว่าสกุลเงิน Bitcoin ที่รู้จักกันในลำดับแรกๆนะคะเนื่องจากว่าตัว Bitcoin Cash เนี่ยจะมีสภาพคล่องสูงกว่าตัว Bitcoin และก็จะช่วยลดระยะเวลาในการทำธุรกรรมให้ไวขึ้นแล้วตัว Bitcoin Cash เนี่ยสามารถโอนได้ทันทีเมื่อเกิดการซื้อขายสินค้าและบริการค่ะ
Ethereum นะครับความนิยมนั้นก็รองลงมาจาก Bitcoin นะครับซึ่งเป็นสกุลเงินนะครับสามารถที่นำไปประยุกต์ใช้ได้หลากหลายธุรกิจทั่วโลกนะครับทำให้มูลค่าเหรียญของ Ethereum เองนะครับก็เพิ่มขึ้นอย่างมหาศาลเลยทีเดียวนะครับ
ถัดไปนะคะจะเป็นสกุลเงิน Ethereum Classic นะคะ Ethereum Classic เนี่ยเป็นสกุลเงินที่แยกตัวออกมาจาก Ethereum นะคะเกิดการพัฒนาจากตัวบล็อกเชนในการใช้ตัวเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ
Litecoin นะครับจะมีคุณสมบัติการทำงานที่คล้ายกับ Bitcoin นะครับที่สามารถเพิ่มสภาพคล่องให้กับธุรกรรมและมีความยืดหยุ่นและมีความรวดเร็วมากกว่านะครับในการทำธุรกรรมนะครับ
ถัดไปจะเป็นสกุลเงิน Ripple นะคะ สกุลเงิน Ripple เนี่ยจะเป็นลักษณะของสกุลเงินที่เป็นบริษัทให้บริการด้านการทำธุรกรรมแก่ธนาคารทั่วโลก ซึ่งจุดเด่นของ Ripple นี้ก็คือสามารถเพิ่มความรวดเร็ว เพิ่มความโปร่งใสในการทำธุรกรรมได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสกุลเงินนี้ยังเป็นที่ยอมรับจากธนาคารหลากหลายแห่งทั่วโลกด้วยค่ะ
Stellar XLM นะครับเป็นสกุลเงินดิจิทัลนะครับที่ใช้งานในเครือข่ายบล็อกเชนนะครับแบบ Open Source นะครับที่ออกแบบมาให้รองรับธุรกรรมการเงินระหว่างประเทศนะครับที่รองรับทุกๆสกุลเงินเลยทีเดียวนะครับ
จากความเจริญก้าวหน้าทางด้านการเงิน และความแพร่หลายของการใช้สกุลเงินดิจิทัลเนี่ยค่ะทำให้ประเทศไทยได้ตระหนักและเล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาที่ก้าวกระโดดของตัวเทคโนโลยีทางด้านการเงิน และการแข่งขันอย่างรุนแรงของการเงินของโลกเนี่ยค่ะ ทำให้รัฐบาลเนี่ยค่ะมีตัวกฎหมายหรือมาตรการเพื่อรองรับการควบคุมหรือการกำกับดูแลเกี่ยวกับการประกอบธุรกิจและการดำเนินกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการ ตัวสกุลเงินดิจิทัลเป็นการเฉพาะ ซึ่งจะมีตัวกฎหมายร่างขึ้นมามี2ฉบับนะคะ ดังนี้ค่ะ
ครับ พระราชบัญญัติควบคุมการแลกเปลี่ยนเงินตราพุทธศักราช 2485 นะครับซึ่งพระราชบัญญัตินี้นะครับก็มีเจตนารมณ์นะครับเพื่อควบคุมกำกับดูแลการแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับคือเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายไทยและเงินตราระหว่างประเทศนะครับหรือต่างประเทศนะครับคือเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมายนะฮะในประเทศอื่นใดนอกจากประเทศไทยครับ ต่อมานะครับได้มีการแก้ไขเพิ่มเติมหลายครั้งนะครับโดยกำหนดให้นะครับเงินตราเป็นของตามกฎหมายศุลกากรนะครับเพื่อให้สามารถใช้กฎหมายศุลกากรนะครับในการดูแลควบคุมการลักลอบนำเข้าส่งออกเงินตราที่จะป้องกันการฟอกเงินนะครับ
ถัดไปก็จะเป็นกฎหมายตัวที่2นะคะ ก็คือตัวพระราชกำหนดควบคุมการประกอบธุรกิจสินทรัพย์ดิจิทัล พุทธศักราช 2561 นะคะ ตัวพระราชกำหนดฉบับนี้ มีการกำหนดให้มีการกำกับควบคุมการดำเนินการในการนำตัวคริปโตเคอเรนซีมาใช้เป็นเครื่องมือในการระดมทุนผ่านการเสนอขายผ่านโทเค็นต่อประชาชน หรือใช้เป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน และนำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนในศูนย์ซื้อขายคริปโตเคอเรนซีและโทเค็นดิจิทัลนั่นเองค่ะ
ครับสำหรับการใช้สกุลเงินดิจิทัลนะครับในการซื้อนะครับที่พักโรงแรมนะครับร้านอาหารและบริการต่างๆนะครับซึ่งจะเป็นอีกก้าวหนึ่งนะครับของการเติบโตในการสร้างรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับและเพิ่มความสะดวกสบายนะครับให้กับลูกค้าผู้บริโภคหรือนักท่องเที่ยวนะครับที่จะมาใช้บริการนะครับในด้านการท่องเที่ยวต่างๆนะครับซึ่งการใช้คริปโตนะครับซื้อผลิตภัณฑ์หรือบริการด้านการท่องเที่ยวเนี่ยนะครับจะเกิดขึ้นนะครับแน่นอนเลยนะกับคนกลุ่มคนรุ่นใหม่นะครับที่ให้ความสนใจนะครับแล้วก็สามารถเข้าถึงนะครับ
ค่ะ
สื่อเหล่านี้นะฮะหรือว่าพวกสกุลเงินดิจิทัลเหล่านี้ได้ง่ายนะฮะทำให้เกิดการซื้อขายสินค้าหรือบริการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็มันก็จะส่งผลดีนะครับต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะครับที่จะทำให้รายได้เราเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับโอเค